สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาเรามาลุยโหมดผีกันท่านผู้ชม
Okay.
โอ้โหเดินไล่อย่างนี้ผมชอบเขาไปไหนแล้วอ่ะเพื่อน มาแล้วมาแล้วผมเดินลงมาแล้วอยู่ไหนวะ โอ้ยเดินตามล่าเลยครับจังหวะนี้ ไปเพื่อนไป เรามนุษย์เยอะกว่าครับอย่าไปกลัว โอ้โหได้คิวเฉย <laughs> เอ้ยอย่างนี้มันว่ะท่านผู้ชม คือเกาะกลุ่มกันไปอะครับ <laughs> มาดิ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผีตัวไหนมันจะมาต้านทานเราอยู่ท่านผู้ชม เฮ้ยโอ้โห การิวยิงโคตรแรงเลยครับของจริงว่ะนี่ปืนในตำนานที่ยิงผีเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยไอ้เกิดใกล้ๆครับผีอ้วนผีอ้วน อ้าวผมตกอ่ะพี่อ้วน อุ๊ย โอ้ยหรือว่าพี่อ้วนจะเอาครับ ก็มาดิเพื่อน มาครับกระโดดครับปุ๊บโอเค เฮ้ยผมว่าพี่อ้วนต้องเอาผมครับ โอเคพี่อ้วนตายเฮ้ย เฮ้ยใกล้ๆครับซ้ายมือผมถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเพื่อนเราเดินล่าแล้วนี่หว่า จัดไปเพื่อนจัดไป แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแถวนี้นะครับ นี่ไงผมว่าแล้ว เอ้ยทำไมผมโหดจังเลยวะท่านผู้ชม <laughs> นี่ถึงขั้นชมตัวเองแล้วนะครับเนี่ย เอ้าเฮ้ยผมขึ้นไม่ได้ อ้าวเวรกรรม เฮ้ยชุบไม่ตายไม่ตาย โอ้โหสวยเพื่อน โอ้ผมนึกว่าผมจะตายเองแล้วซะอีก เฮ้ยขึ้นต่อครับ อ้าวไม่ได้อีกแล้วอ่ะอะไรกัน มาดิพี่เบิ้มมาดิ แล้วใครจะอยู่ตรงนั้นล่ะครับผมก็ถอยดิ ปืนผมแรงเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราตายครับ โอ้โหก็มาดิครับโอ้โห ให้มันรู้ซะบ้างว่าปืนใครแรง โอ้เขาเพิ่งเกิดอ่ะท่านผู้ชมฆ่าเขาไม่ตายครับ ปุ๊บผมกระโดดลงมา โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะ อะไรมันจะแรงเบอร์นั้นท่านผู้ชม โอ้ยโอ้โหเขาไม่ตายได้ไงวะ
งง
เอ้ารอบนี้ผมเป็นว่ะเฮ้ย โอ้โหเยอะท่านผู้ชมมาเอาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเอ็งจะโชว์เหนืออะไรเพื่อน <laughs> หรือว่าเขาติดแสงอยู่วะน่ะ เฮ้ยเดินล่ามาก่อนครับ โอ้โหตรงนู้นเยอะเลยอ่ะ เอ้า โอ้ยเราจะตายไม่ได้ท่านผู้ชมเราจะตายไม่ได้ครับ โอ้ยเกือบแล้วอ้าวฟรีอีกหนึ่งคนเหรอเนี่ย สวยพี่สวย เรานี่มันของจริงจริงเลยเชียว ไปครับเดินล่ากันต่อ โอ้ยดึงได้สวยเลยเพื่อน อีกนิดนึงผมก็จะตายแล้วอ่ะ คนที่เหลืออยู่ไหนครับ เหลือคนสุดท้ายแล้วเพื่อนเร็วเร็วเร็วเหล่าซอมบี้ทั้งหลายไปเดินล่าเขากัน นี่ไง เอ้าไปไหนแล้ววะอ๋อเพื่อนเราดึงไปแล้วครับ เฮ้ยถ้าเกิดเขาฆ่าผมได้เลือดเขาเพิ่มท่านผู้ชม รอให้เพื่อนเราจัดการไปเลยครับ สวยเพื่อน โอ้ยขึ้นได้แล้วเว้ย โอ้ยทำไมเขาตายเร็วจังเลยวะน่ะผมยังยิงเขาไม่โดนเลยนะครับ โอ้ยผีดึง โอ้โหเรียบร้อย เราช่วยนายได้เสมอเพื่อนผีผู้หญิงมาครับ รอให้เขาหมดอมตะก่อน โอ้โหก็เข้าหัวไปดิเพื่อน ซ้ายมือ โอ้ย โอ้ยผมเปลี่ยนกระสุนก่อนครับ เยี่ยมครับ ซ้ายมือครับท่านผู้ชม ผีดึงว่ะเฮ้ย โอ้โหเยี่ยมสวยพี่สวย ผีกระโดดอย่างนั้นเหรอฮะ อุ้ย อุ๊ยผมเป็นนี่วาอ้าวแล้วรอบนี้เขาดันขึ้นได้เฉยเลย เฮ้ย เอ้า what เขาบักเข้าไปได้ยังไงวะท่านผู้ชม
อ้าวงงงสิควาย
ย้ายที่ดีกว่าครับ โอ้ยติดแสง โอ้ยเจ็บมากเพื่อน เจ็บมากครับ อ้าวฆ่าได้เฉยเลยว่ะกลางหมอกเลยซ้ายมือครับ อุ้ย โอ้โหโดนดึงอ่ะ คือถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์แล้วไม่มีใครช่วยยิงกันเนี่ยเราจะเล่นลำบากครับ เอ้ยผมใช้ระเบิดเขาขึ้นเลย โอ้โหอย่าปาแสงได้ไหมเพื่อน โอเคหาที่แอบกันเลยครับเดี๋ยวเราจะช่วยกันยิง เอ้ยเอ้ยเอาก็ไม่โดนนะครับ <laughs> มาดิ เออเจ็บนะผมบอกไว้เลย เฮ้ยผีผู้หญิง เรียบร้อยไปจ้า อันแน่ เอ็งคิดว่าผมไม่ได้ยินเสียงเหรอเพื่อน เอ้าไอ้หนุ่ม เอ็งก็ห้าวเกินไปเอาคนนี้ก่อนเพื่อน สวยครับเพื่อน ช่วยกันยิงช่วยกันยิง กระโดดมาแล้ว โอ้โอ ขอบใจครับ โอ้โหโดนฟันทีเดียวตายเลย ผมมาเอาคนฟรีก่อนครับ เฮ้ยเหนาะไปเขาไม่อยู่ มาแล้ว เฮ้ย ปาระเบิดไปเลย สวยเพื่อน คนสุดท้ายเขาอยู่ไหนครับเนี่ย มาแล้วเพื่อนโอ้ยสองทางเลยครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเล่นคนนี้ก่อนเลยท่านผู้ชม โอ้ยเขาไม่ตายอ่ะ นี่ก็ไม่ตาย โอ้ยเดี๋ยวติดแสงใครปาแสงวะเนี่ย โอ้ยใครเป็นคนปาแสงวะ ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะคลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ